บริหาร เท่านั้นเอง ส่วนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบใด ไม่ว่าจะเป็นการรัฐประหาร ไม่ว่าจะเป็นการใช้พระราชอำนาจ นะครับตามรัฐธรรมนูญ ก็เป็นเวลาของมัน นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คนไทยต้องอดทน นะครับ ทำไมต้องอดทนนะมันจะตกต่ำไปเรื่อยๆฮะและจะตกต่ำหนักก็ไปเรื่อยๆนะครับการหนักไปเรื่อย นักการเมืองพรรคการเมืองเขาไม่เดือดร้อนนะคนที่เดือดร้อนคือประชาชนนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะที่ World Bank ได้มีการประเมินสภาวะเศรษฐกิจของไทยเนี่ยย่ำแย่มากเลย
นอกจากคุณอุ้งอิงจะปิดสวิตช์สวแล้วมึงยังปิดกิจการให้กูด้วยนะครับ คุณอิงฮะคุณอิงปิดแค่สวิตช์สวพอไม่ต้องปิดกิจการนะฮะ เหมือนคุณ
ขอตอบคอมเมนต์พี่คนนี้นะคะ เมื่อก่อน 10 ปีที่แล้วเนี่ยอัมพวาคือคนเยอะแล้วก็แน่นแล้วก็จองยากมาก ตอนนี้ต้องใช้คำว่าวังเวงที่สุด เราไปมาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือวังเวงมาก รู้สึกใจหายเหมือนกันค่ะ ที่การท่องเที่ยวเป็นแบบนี้
ทุกคนจำได้ไหมครับว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับ วัยรุ่นเชียงใหม่น่าจะรู้จักกันดีนะครับ ที่นี่ก็คือตลาดลิงคำนะครับทุกคนครับ ดูตอนนี้นะครับสภาพนะครับ เจ๊งครับเจ๊งตลาดลิงคำนะครับ กลายเป็นแค่ตำนานไปเสียแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับดูครับโอ้โห ไม่มีใครขายของไม่มีอะไรสักอย่างแล้วนะครับโอ้โหเมื่อก่อนนะครับ ใครจะซื้ออะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้าหน้าผมต้องมาที่นี่ครับลิงคำนะครับทุกคนครับ แต่ตอนนี้กลายเป็นแค่ตำนานไปเสียแล้วนะครับทุกคนครับโอ้โหดูสภาพสิครับ คือแบบ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดลิงคำเนี่ยดูสิ โอ้โหดู โอ้โหดูสิครับ เจ๊ง ตำนาน จบแล้ว
ก็อ้างอิงของหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจ บอกว่าเศรษฐกิจยามนี้กระอักจริง นะครับหนักจริงเศรษฐกิจไทยยามนี้ล่าสุด World Bank ได้ ปรับ ปริมาณอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจลงไปอยู่ที่ 2.4% ขณะที่รัฐบาลพยายามผลักดันการเติบโตไปที่ 3% ให้ได้แต่ดูเหมือนปัญหาใหญ่เกินไปจะทำให้ ได้ตามนั้นนะครับ หากผู้รับผิดชอบ ฝ่ายรัฐอย่างเผ่าภูมิ โรจนสกุลรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมายอมรับว่า ในช่วงที่มีปัญหารัฐบาลต้องกระจายเม็ดเงินสู่ระบบเศรษฐกิจรัฐบาลไม่ได้นิ่งเฉย ได้ออกมาตรการภาษีเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองรอง นะครับธนาคารออมสินจะออกสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ซอฟท์โลนในสัปดาห์หน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับจะออกมาในช่วงไตรมาสที่ 4 ก็น่าจะมีผลต่อสภาวะเศรษฐกิจ แต่มีผล ชัดน่าจะไตรมาส 1-2 ในปีหน้าแต่ระยะจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีดิจิทัลวอลเล็ตจะมีมาตรการ ภาษีกระตุ้นเศรษฐกิจมาอีกชุด ให้เศรษฐกิจหมุนเวียนต้องจับตาดูว่าเป็นอย่างไร นะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คืออีกทางต้องเร่งในเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณของรัฐในปีงบประมาณ 2567 นะครับต้องเป็นไปตามกรอบเป้าหมาย แม้งบมาล่าช้ารวมถึงการเบิกจ่ายการลงทุนรัฐวิสาหกิจที่ต้องไปตามแผนที่วางไว้เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ ที่โฟกัสชัดเจนต้องการให้ทุกฝ่ายเดินไปพร้อมกันสนับสนุนการท่องเที่ยวเมืองรองอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งรัฐบาลอนุมัติมาตรการภาษีไปแล้ว นะครับอันนี้ทุกฝ่ายต้องวิ่งเต็มที่ในมาตรการปลดล็อกปัญหาต่างๆไม่ใช่ รัฐบาลอนุมัติให้กลไก ข้างล่างขยับให้สอดรับ ทั้งส่วนราชการอื่นๆนิ่งเฉยก็ไร้ความหมาย อบรมสัมมนาของหน่วยงานรัฐต้องเบิก ร่องนะฮะเปิดทางหรือการ ขยายกิจกรรมภาครัฐเอกชนอีเวนต์ต่างๆในเมืองรอง นะครับต้องรองรับเพื่อให้ทุกอย่างเดินหน้าได้ ว่าด้วยเศรษฐกิจ เข้ามาเดือนกรกฎาคมมีการย้อน ความไปหา 27 ปีที่แล้วกรณีวิกฤตต้มยำกุ้งลามไปทั่วเอเชีย ได้รับพิษจากวิกฤตคราวนี้เริ่มจากการโจมตีค่าเงินขณะที่เศรษฐกิจเปราะบางมีหนี้ ต่างประเทศเยอะมีการลอยตัวค่าเงินบาท จากเศรษฐีกลายเป็นยาจก ในพริบตานะก็มีการวิเคราะห์ในขณะตอนท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเจอสภาวะเช่นนี้นะฮะหากเข้าเกียร์ถอยไว้ก่อนซึ่งอำนวยจีระมหาโภคาผู้ช่วยผู้จัดการหัวหน้า ส่วนงานผู้ออกหลักทรัพย์1ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือกลต.บอกภาวะการตลาดหุ้นใน IPO นะฮะ ครึ่งหลังปี 2567 เนี่ย นะฮะ เข้าสู่สภาวะตลาดไม่เอื้ออำนวยและความผันผวนในปัจจุบันทำให้หลายบริษัทที่ชะลอการเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์โดยเฉพาะ บริษัทตลาดหลักทรัพย์ นะครับ เนื่องจากดัชนีตลาดหุ้นที่ต่ำลงถึง 1,300 จุด แต่ด้วยมีระยะการขายอีก1ปีจึงมีเวลาดูสถานการณ์ไปได้อีกระยะหนึ่งปัจจุบันมีบริษัท ที่ยืนแบบ ฟิลลิ่งจะขอเสนอขายหลักทรัพย์ที่ออกใหม่รวมกว่า 40 บริษัทได้รับการอนุมัติไปแล้ว 20 บริษัทและอยู่ระหว่างการยื่น อีก 20 บริษัท ตลาดที่ไม่เอื้ออำนวยนะฮะก็เป็นกลุ่มบริษัทที่ได้รับ แอป โรเวิร์ดนะครับเกือบครึ่งชะลอการระดมทุนเพื่อรอดูช่วงจังหวะที่ดีกว่า นี้ไปอีกระยะหนึ่งนั่นคือคำตอบนะของตลาดหุ้นว่าทุกอย่างมันกำลังเจ๊งลง นะตอนนี้เศรษฐกิจกุมขมับ ไปทางไหน เศรษฐกิจสังคมการเมืองแย่หมด นะครับตกต่ำหมด สาเหตุหลักๆเพราะอะไร หัวใจสำคัญของเศรษฐกิจที่เป็นแบบนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะหนึ่งความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นของประชาชนหล่นฮวบเลย ปรากฏว่าจะทำหวย เกษียณประชาชนก็ไม่เอาด้วย ไม่เห็นด้วย เรื่องของ Digital Wallet ผู้ว่าแบงก์ชาติบอกทำแล้วกระตุ้นได้ก็ไม่เกิน 3 และสุดท้ายก็จะหล่นฮวบลงเลยความเชื่อมั่นจะแย่ลง ตอนนี้ World Bank ประเมินว่า GDP ของไทยจะอยู่ที่ 2.4 นะและตอนนี้เป็นอย่างนั้นและต่ำสุดในเอเชีย สาเหตุที่ประชาชนไม่เกิดความเชื่อมั่นเพราะอะไร 1. เรื่องของทักษิณชินวัตร ที่มาเกี่ยวข้องกับรัฐบาลของเศรษฐาทวีสิน เพราะทักษิณเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตคอร์รัปชัน และไม่ได้ รับโทษอย่างเต็มรูปแบบ เหมือนคนปกติ รัฐบาลยังคงอุ้มดูแลทักษิณอยู่ทำให้ความเชื่อมั่น ร่วงลง 2. นโยบายต่างๆที่พรรคเพื่อไทยได้หาเสียงไว้ทุกเรื่องเลย จนถึงขณะนี้ไม่สามารถที่จะทำได้ 3. ประชาชนมองว่าเศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นเพียงหุ่นเชิด 4. เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของอุ๊งอิ๊งก็ไม่ประสบความสำเร็จ 4 ประการนี้ ทำให้อะไร คนไม่เชื่อมั่น นักลงทุนไม่เชื่อมั่นตลาดหุ้นตกลงมาอย่างต่อเนื่องตกลงมาติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง และไม่มีแนวโน้มจะขึ้นเลย เพราะความเชื่อมั่นรัฐบาล เศรษฐกิจยามนี้ทรุด ถามว่าจะทรุดถึง ฟองสบู่แตกหรือ crisis หรือไม่ผมเรียนว่าไม่ เพราะอะไรเพราะโครงสร้างพื้นฐานของเราเนี่ย เรามี สิ่งที่เรียกว่าเครดิตบูโร คุ้มครองไว้อยู่ นะครับมีหนี้เพิ่มขึ้นหนี้จากเรื่องของ ไฟแนนซ์คนไม่ยอมจ่ายเงินเพราะเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีเงินมาจ่ายรถค่ารถค่าบ้านค่าอะไรทุกอย่างตกต่ำหมด นั่นคือปัจจัยสำคัญ การที่จะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นในยามนี้ไปอัดดิจิตอลวอลเล็ตขึ้นมา ผมถามง่ายๆเลยหุ้นส่วนคิดว่าจะทำให้ ความเชื่อมั่นของประชาชนเพิ่มขึ้นไหม ปัจจัยเดียวฮะ ที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศนี้ดีขึ้น คือการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลและการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรี จำได้ไหมฮะผมเคยเรียนหุ้นส่วนมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นใครเข้ามาบริหารตอนนี้ โอกาสที่เขาจะทำให้ดีมีสูง แต่เขาไม่เข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง พอเขาไม่เข้าใจยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูง ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมามันประเทศไทยมีการวางหลักไว้วางลึกลึกมาก ยุทธการไวรัส พินาศประชาชนผลภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยวพัฒนาเศรษฐกิจปฏิรูปประเทศ ประเทศต้องเข้าสู่การปฏิรูปประเทศเท่านั้น มันคือโรดแมปของชาติที่ถูกวางไว้ ใครมาบริหารตอนนี้ต่อให้พลเอกประยุทธ์มาบริหารทักษิณเอารวมกันมาทั้งตระกูลชินเลย ก็ไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นได้จำได้ไหมฮะมีการโฆษณาชวนเชื่อ นะบอกว่ายุคทักษิณเศรษฐกิจดีนี่เป็นไงฮะทักษิณคิดเพื่อไทยทำเศรษฐามาบริหาร ลูกทักษิณก็มา จนถึงวันนี้ จะปีหนึ่งละ เศรษฐกิจก็ยังไม่ดีขึ้น และจะไม่ดีแบบนี้ไปเรื่อยๆและทักษิณยิ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้เศรษฐกิจตกต่ำความเชื่อมั่นยิ่งตกต่ำเรื่อยๆผมยืนยันฟันธงในเชิงงานสังเคราะห์นะครับว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้น ต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหาร เท่านั้นเอง ส่วนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบใด ไม่ว่าจะเป็นการรัฐประหาร ไม่ว่าจะเป็นการใช้พระราชอำนาจ นะครับตามรัฐธรรมนูญ ก็เป็นเวลาของมัน นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คนไทยต้องอดทน นะครับ ทำไมต้องอดทนนะมันจะตกต่ำไปเรื่อยๆฮะและจะตกต่ำหนักก็ไปเรื่อยๆ นะครับการหนักไปเรื่อย นักการเมืองพรรคการเมืองเขาไม่เดือดร้อนนะคนที่เดือดร้อนคือประชาชนนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริ ดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป